นะครับ ลงบัตรจับปลาครับ บ้านว่าน ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเลยเด้อพี่น้อง แหไม่ทันลงนะแม่เนาะ มันแหได้ลงตุ้มตุ้มตุ้มจะไอ้นี่นี่เนาะ เบิ่งบรรยากาศครับ ลงจับปลาบ้านว่านครับ หมู่ 1 ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เริ่มฮ้อนแล้ว แดด อยากลงเล่นน้ำแล้วเด้ คนอันเจ้าของช่องนี่ อยากลงเล่นน้ำแล้วนี่ อาด ลุ้น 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 ฮึบ ฮึบ ลุ้น วิดวายกระตูหู อีกหนึ่งขึ้นไลฟ์ อีกหนึ่งถ่ายคลิปไปพร้อมนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ ปลาแม่ โอ้ ไกลๆ คุณไหม โอ้ เอาพี่น้องมาเบิ่งกัน มาจับนำกันเร็ว มาลงบัตรนำกัน บ้านว่านครับ บ้านว่าน มา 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 โต้ บอกน้องไปแล้วอ่ะ ตามเบิ่ง โอ้ย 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 แรกๆ ตอนน้ำเดือดตอน 9 โมงแล้วโดดดงแนงดงแนงดงแนงเลย หันกล้องนำก็บ่ทัน <laughs> ซ้ายขวา ซ้ายขวานั่น ขนาดสามกล้องผมยังจับไม่ทันเลย <laughs> มาแล้วครับแม่ เราเปลี่ยนขากระดุงแล้ว แล้วไปบุกต่อนะแม่ ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆ ฮึบ เดี๋ยวทางไหนวิดไว้จะไอ้นี่ให้ดู เฮ้ย ปลานั่นนั่นนั่น ดุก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 แล้ว กระดุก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  นั่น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  กระดุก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  เรียบร้อย เห็นบ่ ดุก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  นั่น ถ่ายสองมือสองกล้องครับพี่น้อง หันไม่ทันเลย สองมือสองกล้อง หันนำก็บ่ทัน มีสองกล้องนำได้สามกล้องเลยเนี่ย หันนำก็บ่ทันมาทางไหน ฝั่งใด ฝั่งใดซั่นดอก เอา เอา จับให้อยู่ตรงกลางนี่เด้อพี่น้อง หมู่หลายๆ นี่ นี่ หว่านทั้งแห ตึกทั้งสะดุ้งนี่ ไปเบิ่งหมู่นี้เด้อซั่นน่ะ โอ้ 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 เฮ้ย โย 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 ลืมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินเด้อพี่น้อง ไป ม่วน โอ้ โดด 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 โดดเตะ โอ้ มีเตะพร้อมบาดนี่ มันโดดเข้าหาโตเรานี่ นี่ ยายนี่ โอ้ มีเตะพร้อมเมื่อกี้นี่ เตะปลา ปลาโดดใส่นะ ปลาโดดใส่ มันเตะสวนเลยนี่ เฮ้ย จังวะพี่น้อง มันยังไม่ทันยกนะครับ เดี๋ยวยกก็จะหันซูมให้เบิ่ง เออ ทางนู้นวิดไว้ วิดไว้อีกแล้ว วิดไว้อะไรเนาะ วิดไว้ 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 นี่ยายนี่เตะเมื่อกี้นี่ ดูช็อตนี้เราจะเตะไง นี่ นี่ เมื่อกี้เราเตะปลานี่ เอ้ย รอบนี้ไม่ได้เตะ <laughs> ดูตรงนู้น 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 เดี๋ยวผมจับกล้องไว้ตรงนี้เด้อพี่น้อง ตรงนี้หมู่นี่หมานอยู่นี่ เดี๋ยวจับกล้องไว้ให้เลย โทษเด้อ โทษเด้อ จับกล้องไว้ให้เลย หมู่นี้หมานหมานนี่ จับกล้องไว้ จับกล้องไว้ จับไปให้เลย นี่ นี่ ฮึบ ฮึบ ปุ๊บ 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 นี่ ลุ้นกันไป ลุ้นกันไป นี่เห็นไหม มาถึงยกบาทแรกก็ได้หมานเลย นี่ นี่ หมานเลย ยกบาทแรก นั่น นั่น หมานเลย ไอ้แม่ผมหมานแหละ ยกปุ๊บ ติดปั๊บ พุ่นแล้ว เปลี่ยนขากระดุ้งหมานเราได้เนาะ ดูหมู่นุช ดูหมู่นุช ดูหมู่นุชต่อ ฮึบ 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 เจ้าของช่างก็หมั่นเขี้ยวได้ ยังไม่ได้ทันลงน้ำกับเขาเทื่อนี่ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศไปหาอยู่หากินบ้านนอกเฮานี่พี่น้อง บรรยากาศหาอยู่หากินบ้านนอกเฮานี่ บ้านว่าน ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย หนองคายเฮานี่เด้ ก็ลงบัตรจับปลาครับ ราคา 100 บาทพี่น้องเอ้ย ลงรอบแรกครับ กระดุ้งหลายครับ <laughs> แหอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย นู่นนู่นนู่น ยายนู่นได้แล้ว เห็นไหม ไม่ เสื้อขาวๆ อัน ตักอีกแล้ว ลุ้น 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 ลุ้นช็อตนี้ ลุ้นช็อตนี้ ยายนั่น ยายเสื้อสีเหลืองนั่น เราตักปลา ตักปลา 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 ลงไปแล้ว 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 โอ้ ทางโน้นเพิ่นก็หมานอยู่เด้ครับ ถือกันดีอยู่เด้ เอิบ ช็อตหว่านแหช็อตนี้ โอ้ สวย โอ้ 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 ลุ้น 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 ลุ้นนำเพิ่น ลุ้นนำเพิ่น ลุ้นนำเพิ่นพี่น้อง เฮายังไม่ได้ลง เฮาก็ต้องลุ้นนำเพิ่น <laughs> เอา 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 ทางไหน โอ้ย ยายเสื้อสีน้ำเงินนั่น เราได้ดีดีนี่ หมานขนาด เสื้อสีน้ำเงินนั่น หมานเด้ ผู้หมานก็หมาน ติดกับสุบาท พี่น้อง ลงหวายผมนี่ ไปเลาะไป เลาะไป เบิ่งกันไปครับพี่น้อง เบิ่งกันไป ม่วนกุ๊บนำกัน ไอพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปลงน้ำกันนะครับ จะพาไปลงน้ำกันนะนี่ ไปเบิ่งช็อตใกล้ๆกันเลย ของช่องอยากลงน้ำแล้ว เริ่มร้อนแล้วครับ โอ้โห ร้องโอ้ ปลา ปลา ว่าซั่น ลุ้น ลุ้น ลุ้นกันนี่ก่อน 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 เอ้ย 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 ม่วนกุ๊บ อีกฝั่งนึงกำลังรื้อป่าหญ้าครับพี่น้อง อีกกล้องหนึ่งถ่ายไปด้วย ฝั่งนี้เขาเริ่มรื้อป่าหญ้าแล้วครับ เขาเริ่มรื้อป่าหญ้ากันแล้ว โอ้ หนองขึ้นไปสุดนู้นเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่สามกล้องครับตอนเนี้ย เรียบร้อยบ่ ยายเสื้อขาวเรียบร้อย ใส่อีกแล้ว ยายเสื้อขาวได้แล้วเมื่อกี้นี่นะ อ๋อ กล้อง โอ้ โอ้ ทางไหน อู้ อู้ ดูปลาตอง ปลาตองใหญ่ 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 ยกกล้องไม่ทันเลย สองกล้องสามกล้อง ยกกล้องไม่ทันแล้วนี่ ยังไม่ได้ช็อตแล้วนี่ ปลาตองใหญ่พี่น้อง ปลาตองใหญ่ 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 โอ้ ปลาตองใหญ่ นนนนนพี่น้อง ซูมให้สุดๆ เลยนะเนี่ย อาจจะสั่นๆ หน่อย อ๋อ ปลาตองใหญ่ เสร็จ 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 ปลาตองใหญ่เฮา เอ๊ะ จังไดเนาะ วันนี้เนาะ โอ้ ช็อตเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จ ลงด่างเรียบร้อยครับ ใส่ถุงไป ตัวใหญ่ปลาตองมึงนึงเนี่ย เห็นอยู่บ่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมอัดหลายกล้องนะครับ สามกล้องนะครับ สวัสดีครับ ลงตกปลาครับ บ้านว่าน ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ เมื่อกี้ปลาตองใหญ่ ตัวบักใหญ่เลย พยายามหันกล้องให้นะครับ พยายามหันกล้องให้ มองไหนร้องก็วีดว้ายก็ตู้ฮู้ เราก็จะหันกล้องให้ ขอให้วีดว้ายก็ตู้ฮู้ใส่เราอย่างเดียว <laughs> ปลาตองใหญ่เมื่อกี้ขึ้นไปแล้ว ยายนี่เราได้ เราตักปลา ยายนี่เราตักปลา เราตักปลา เราตักปลา นี่ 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 ปลานิลบ่ ปลานิลบ่ โอ้ ปลานิลเนี่ยครับ โอ้ ตัวบักใหญ่ ถ่ายสามกล้องนี่ถ่ายบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ หันใหม่ หันอีกมุม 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 เริ่มรู้แล้วครับ เริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้ป่ากันแล้ว เริ่มรู้ป่ากันแล้ว แหน่ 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 จวด ตื่น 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 ตื่นเลย เริ่มรู้ป่ากันแล้ว ปลาหลายแล้ว มีแต่ปลา ไง ทางไหนหิ้ว นู่น หัวหนองหิ้วว่าซั่น หัวหนองหิ้วว่าซั่น เฮ้ย โดด โดด ปลาใหญ่ เอ้ย ปลาใหญ่โดด เอ้ย เอ้ย ยายเสื้อสีขาว ยายเสื้อสีขาว ถ่ายสามกล้องไม่ทัน โดด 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 โดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว โดด โดด เอ้ย เอาด่างเขียวซ้ำ พี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่ โอ้ ตัวบักใหญ่ แต่เสื้อขาวอันหนึ่งนี่ ผู้ใดเห็นบ่ เอ้า ตัวบักใหญ่ เห็นบ่ครับ เสื้อขาวนั่น เทละจวดละ เทจวด จวดแล้ว เออ ทางหัวหนองวิดวายกระตุกหูอีกแล้ว ปลาเข้ามาลี้ในป่าหมดละ <laughs> ปลาเข้ามาลี้ในป่าหมดละบาดนี่ เฮ้ย จังได๋ เออ จังได๋ เออ เออ หว่านทำไมว่าซั่น เออ มาครับ มาลงจับปลาครับ บ้านว่านครับ ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ ลงบัตรจับปลา 100 บาทครับ โอ้ วิดวาย โอ้ เมื่อกี้ปลาตอง เอ้ย ตัวบักใหญ่ โอ้โห หัวหนองว้าวว้าวอยู่ เอาหัวหนองวุ่นวายวุ่นวายอยู่ ยกครับ ยก ยก เสื้อขาวยกอีกแล้ว จวด จวด จวดไหม จวด อ่ะ โน่น อ่ะ โน่น อ่ะ โน่น เสื้อดำ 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 นู่น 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 เฮ้ย นู่น ตักอยู่นู่น ตักแล้ว ตักแล้ว เห็นยัง ตักแล้ว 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 นะ กลับมาศูนย์เดิม นี่ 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 หม่องนี้เพิ่นหมาน นี่ หม่องเพิ่นหมาน มีตัวใหญ่ ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูไลฟ์ต่อไปเด้อ